เมื่อช่วงเช้าวันศุกร์ที่ 29 กันยายนนั้น คอการตำรวจและคอการเมืองก็ได้เห็นภาพ2บิ๊กสีกากี บิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กยืนกอดเอวกันในห้องทำงานของบิ๊กต่อที่กองบังคับการตำรวจปฏิบัติการพิเศษหรือคอมมานโดเมืองทองธานีกันไปแล้วหลายคนก็คงอาจจะรู้สึกดีประมาณว่าเสือสองตัวน่าจะอยู่ในถ้ำเดียวกันได้แล้ววงการตำรวจก็น่าจะดีขึ้นแต่อีกกลุ่มที่อาจจะออกซาดิสไปสักเล็กน้อยคงจะมองว่านี่มันมวยล้มต้มคนดูกันชัดๆนี่หว่าไม่กี่วันก่อนบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลยังประกาศเปรี้ยงว่ามีข้อมูลในมือเยอะเปิดเผยเมื่อไหร่ตายกันยกสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่เลยไงอยู่ๆดีๆจับมือจูบปากกันซะแล้วครับก็สุดแท้แต่มุมมองของแต่ละท่านถ้าถามมุมมองของเล็กเลียบด่วนก็ต้องมองแบบนักวิเคราะห์ว่าทันทีที่มีมติคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติออกมา9-12 เห็นชอบให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลบิ๊กต่อผงาดดูแลสำนักงานในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ 14 บิ๊กโจ๊กเองก็คงรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไรการที่จะสวมบทโจ๊กอัคนีอย่างที่ทนายอนันตชัยตั้งฉายาให้ก็มีแต่จะเผาไหม้ตัวเองผ่อนเกียร์เร่งลงประเมินสถานการณ์ต่างๆใหม่อีกรอบก็น่าจะเป็นการดีต่อชีวิตที่ 10 ของแมวส่วนประเด็นที่ว่าการไปกินข้าวล้างใจและกอดเอวกันนั้นใครชวนใครกันแน่อันนี้ข่าวลึกยังไม่แจ้งชัดแต่เล็กเลียบด่วนเชื่อจากรายงานข่าวส่วนตัวว่าบิ๊กต่อเป็นคนเชิญชวนเป็นการสนองนโยบายของนายกเศรษฐาทวีสินที่บอกบิ๊กต่อว่าอยากเห็นภาพความรักความสามัคคีกันระหว่างสองบิ๊กบังเอิญว่าบิ๊กโจ๊กก็อยากลดดีกรีความร้อนแรงลงพอดีทุกอย่างก็ลงตัวอย่างไรก็ตามภาพกอดเอวจับมือกันดังกล่าวกล่าวกันอย่างถึงที่สุดก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าจากนี้ไปความขัดแย้งแข็งขัดขัดแข้งขัดขาผลประโยชน์กันในสตช.จะลดระดับลงหรือคดีสำคัญต่างๆที่งัดกันมาเล่นจะหายวับไปกับตาเพียงแต่เดือน2เดือนนี้คงลดความร้อนแรงลงบ้างฝ่ายบิ๊กโจ๊กที่คิดจะดับเครื่องชนก็คงจะเบาเครื่องลงประเด็นต่อมาถามว่าปลายปีหน้า 2567 นี้เมื่อบิ๊กต่อลงจากตำแหน่งแล้วบิ๊กโจ๊กซึ่งจะเป็นรองผบ.ตร.ที่อาวุโสลำดับที่ 1 มีโอกาสขึ้นผบ.ตร.หรือไม่คำตอบคือมีแต่ไม่มากและต้องย้ำว่าอาวุโสสูงสุดไม่ใช่หลักประกันการันตีว่าจะต้องได้แต่หากว่าปีนี้พลตำรวจเอกรอยอิงคะไพโรจน์รองผบ.ตร.ที่อาวุโสลำดับที่ 1 ได้ขึ้นเป็นผบ.ตร.โอกาสของบิ๊กโจ๊กในปีหน้าก็จะมีมากเพราะถือว่าปีนี้ใช้หลักอาวุโสนำร่องความชอบธรรมของบิ๊กโจ๊กที่จะขึ้นย่อมมีมากแต่น่าเสียดายที่พลตำรวจเอกรอยท่านวืดไปแล้วสรุปว่าจากนี้ไปจนถึง 2574 ปีเกษียณบิ๊กโจ๊กมีเวลาอีกไม่น้อย แต่ก็ต้องบริหารโอกาสของตัวเองให้ดีๆ เพราะสถานการณ์ต่างๆ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากโจ๊กหวานเจี๊ยบ เป็นโจ๊กอัคนี เห็นที่จะต้องกลับสู่สามัญเป็นโจ๊กธรรมดา ใส่ไข่แค่ฟองเดียวก็พอแล้ว ค่าของคนอยู่ที่เป็นคนของใคร ปล่อยให้เขาว่ากันไป แต่ค่าของโจ๊กต้องอยู่ที่ผลของงาน สวมวิญญาณไม่ต้องหมกมุ่นกับตำแหน่งผบ.ตร.และเกมอำนาจดูสักตั้ง ฟ้าดินน่าจะเข้าใจและเคียงข้าง